สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมโอรานทรัคนะครับ วันนี้ก็มาขึ้นขึ้นอ่าท่อ สี่สิบ นะครับ เรียงสวยเชียวนะครับ <laughs> ก็ เหนื่อยอีกแล้วครับวันนี้ เนื่องจากจำนวนมันเยอะนะครับ <laughs> ร้อยสี่สิบ กว่าท่อนะครับ ก็เหนื่อยอีกแล้วครับผม ก็ไป ส่ง จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็เป็นท่อถนนนะครับท่อสี่สิบ จำนวนเยอะนี่แหละครับ <laughs> เหนื่อย มันใช้เวลานานนะครับ ก็โอเคครับก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับผม ไป ครับผมก็ถึงหน้างานที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ ลงได้ครึ่งรถแล้วนะครับ <laughs> แดดนะครับแดดมาก ตอนนี้ก็โชคดีครับ แดดหมดแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับก็หันหัวไปฝั่งนู้นนะครับ พอดีเตรียมน้ำมา ก็แดดนะครับก็กินแต่น้ำนะครับ <laughs> น้ำหมดก็เลยออกไปซื้อน้ำแล้วไปกลับมาใหม่นะครับไม่ไหวจริงๆนะครับจนปวดหัว นะครับ มันเยอะนะครับนี่ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เสื้อเปียกหมดแล้วครับ ก็ได้ครึ่งรถนะครับ ก็โอ้ย <laughs> ก็รีบครับตอนนี้ โดดขึ้นโดดลงนะครับ มันก็ลำบากนะครับ ก็ลงทีละหกนะครับ หกท่อนะครับ เตรียมไม้มาสอดแล้วมันไม้ไม่ถึงนะครับ ก็เลยเอาสตีรัดข้างในด้วยนะครับ จริงๆแล้วว่าจะสอดให้มันทะลุแล้วก็เอาสเตรัดนะครับ นี่ครับ ก็ลงประมาณนี้ครับ อยู่ใต้ถนนด้วยนะครับ เหนื่อย <laughs> ลงไปก็ปีนขึ้นปีนลงนะครับ แน่นอนแน่นอนนะครับนี่ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะค่ำนะครับ ก็ทำเวลานะครับ มีเมฆฝนด้วยฝั่งนั้นนะครับ โอ้ฝนตกแล้วนะครับนู่น ดำปิกปีเลย นี่ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ มาข้างหลังครับก็ยืดยาวแล้วนะครับ สุดคอเลยนะครับ <laughs> เออมันอยู่แถวสองมันลากไม่ได้ครับ ถ้าอยู่แถวแถวล่างนะครับ สามารถลาก ไปได้นะครับ อันนี้มันลากแล้วมัน กระบุมกระบำ <laughs> ก็โอเคครับ ก็รีบลงกันครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับผม ก็ติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ